จะเอามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาจะมีอันนี้ก่อนค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าใครเคยกินมะพร้าวบ้างคะ
ไม่
เขาเรียกว่ากะทิ
สวัสดี
ใช่กะทิเนี่ยสีเหมือนนมที่มาเรนดื่มเลยสีอะไรคะ
สีอะไรคะ
สีขาว
สีขาวอ่ะอันนี้สีขาวนะ อันนี้เขาเรียกว่า แป้งมันสำปะหลังค่ะ มารินจะทำกี่สีดี
จะทำสี
สามสีนะ นั้นเดี๋ยวเราเนี่ยต้องขอถ้วยพี่ยาเพิ่มอีกสองถ้วยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ปิ้ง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  อันนี้เป็นสีเหลือง เราค่อยๆกดเบาๆก็ได้เนาะ อือฮึ แล้วเรากดแรงไปใช่ไหมขนมของเราเนี่ยอาจจะไม่อร่อยก็ได้ เรากดเบาหน่อยใจเย็นๆ ใช่ค่ะไหนขอคุตี้ดูหน่อยนะว่าอันนี้เป็นเสื้อเขาหรือเปล่า ใช่เลยค่ะ ปิ้งปิ้งปิ้งอ่าโอเค ทีนี้คุตี้อ่าฝั่งนี้แหละ เบาลงแล้วโอเค ทีนี้ได้แล้วคุตี้ขอเคาะหน่อยเขาจะได้ออกไป อ่าน่าจะได้ เพราะว่าเหนียวมาก โอเค เดี๋ยวเราจะเติมกะทิแล้วนะ เตรียมตัวนะ อ่ะมา เดี๋ยวคุตี้ขอเปิดอัน
อันนี้อันนี้ น่าใส่ตัวที่เองได้ไหม
ได้
โอ้มารินหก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 
คุตี้ร้องด้วย กลม ขอดูหน่อย ได้ไข่นกไหม กลม กลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมเป็นไข่พี่นก ลายสกอต
เราก็อยากดูนะ
อุ้ย นั่นไงไข่นกลายสกอตมาแล้วค่ะ
มีคนโผล่เข้ามา
เห็นไหม
รถใหญ่ไหม
อ่าใบนี้ใบค่ะ คุณที่ฝากไปกกไว้ในรังด้วยนะ ถ้าใครได้แล้วบอกนะ
ยิงตกเป็นในอย่างเนี้ย
อ่า เดี๋ยวดูซิว่าจะได้วันนี้ได้ไข่นกลายสกอตกี่ใบ
เดี๋ยวมันจะชุมเบ้ด้วยนะ ตาเป็นตา
มีคนหิวเหรอคะ แต่ว่าทานได้หรือยังคะ ต้องถามพี่มารินก่อนนะ